องเห็นไผแวบๆแอนสิพาไปสวัสดีคุณพ่อนะคะหนีจากกันมาก็ได้มาพ้อกันคือเก่า โอ้ยพี่พ่อ สวัสดีค่ะโอ้ยหักแพงขึ้นฮอด
ลูกพ่อหลอดไปได้อยู่นี่
นี่แต่ลูกแต่เต้านี่แม่นเบิดนี่ลูกเต้านี่เลี้ยงใส่ลายใส่ลายยังมีอีกเดี๋ยวก็มาอีกมื้อแลง
ลูกเต้าเด้าได้แม่นบ่ได้
ลูกเต้าหลายคักมาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าโอ้ยกินฮอดเด้อ
ยาวยาวอยู่
งงงงวะนี่งงวะนี่
ดีมากเลย
งง
บ่งงหูแล้ว
ขอบใจมากเลย
บ่
นี่หูแล้วหู
นี่แหละครับพี่น้อง
ตัวนี้ที่บ่ฮู้จัก
ไม่ไม่คือส่วนมากเลยจะเขาจะงงตรงที่ว่ามาได้ไงวะ
อันนี้คือ บออันนี้คือ เออมาได้ไง
อีหยังเนี่ยผมงงบ่คักเลย
หนู
อันนี้คือ
พ่อหลอดแล้วบ่เล่นบ่ฮึ
หนูหูตั้งแต่ เพิ่นก่อนสิโทรหาพ่อแล้วมีมีมีอัน
อืม
พี่กระแส
บ่มีคนเว้าสู่หนูฟังอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าพ่อหลอดสิมาก็เลยว่าเอ้า
อ๋อ
พ่อหลอดบ่ได้อยู่นั่นบ่ก็เลยกะกะเว้ากันก็เลยว่าเออโอเคมาก็ดีขึ้นเพราะว่าพ่อหลอดเทิงเป็นครูโศกเทิงภาคลำ
อืม แม่น
สุดยอดแล้วเทิงตลก
นักแสดง
ถือว่าเป็น
แม่นเทิงนักแต่
เห็นคนบอกอยู่ว่าภาคลำก็สนุก
ทุกบทบาท
ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ
ภาคลำก็สุดยอด
ของวงการหมอลำ
นี่
พูดแล้ว
เฮ็ดงานสอดแจ้งนะคะนี่
โอ้
พ่อนะ
ย
เอาพ่อบ่ได้ย่องมันก็คือความจริงเนาะไอ้ฮอดเนาะว่าบ่
พ่อถือให้ น่าสิถือซอย ที่สี่โดนอยู่นะ
แมนครับแมนครับ
ยิ่งดีอีกเดือนนิด ดีใจมากครับดีใจมาก ดีใจที่ได้เข้าสู่บ้านมาบ้านใหม่
ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงที่ใฝ่ฝันมาก
ป้าส่งมาพี่น้อง
แสดงว่าดาวรุ่งต้นนี่แหม่
ดาวลูกน้องไม่สันแล้ว
ดาวรุ่งนี่นี่พ่อหลอด
พระเอกตลกนอกไม่น่ะเนาะ
เออ
เออเนี่ย
ตลกอีหยังเขาสิพาไปเป็นดาวรุ่งอยู่ดาวรุ่งเขามาบักหลาย
บ่แม่นจำปาต้นที่ห้าบ่นี่
ดาวลุง จำปาต้นที่ห้า
น่ารักมากเขารู้ได้เนาะเขารู้ว่าคนที่ชอบหมาคนที่รักหมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคนที่รักเขาเนี่ยนะเห็นป่ะ
แม่นแม่นแม่น
ไม่คนที่เลี้ยงหมามันจะมีอันนี้
ใช่ใช่
อันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ
มันได้กิน
เออได้กิน
เออ
ถ้าคนบ่นี่หมาก็สิเห่าเด้
แมน
เพราะว่าถ้าแปลกๆก็สิเห่า
บ่เชื่อเราลองไปกินหมาบ้างเนอะไปกินหมาย่างไปมันหมาเขายาวๆเลย
นี่คืออะไรกัดทันแล้ว
จ้าลูก จ้าลูกจ้าจ้า
พ่อหลอดมาเข้าไปไปเบิ่งมอง
อันนี้เหมือนไปว่าฟ้าส่งพ่อหลอดมาให้มาหา
มองพด
ไปเบิ่งหม้องพักหม้องพักไปนอนไสนี่พ่อพ่อนอนไส
ลูกๆหลานๆ เออ
ไอ้ช่างไอ้กล้าบอกแล้วว่าอยู่ห้องไหนบุญ
ห้องดาวรุ่งอ่ะ
ไป
อืมไปไปไป
ไปพี่แอน
นี่นี่
นั่นอยู่ห้องดาวรุ่งอีหลีโอ
ไปไป
พ่อพ่อ
้ย
พ่อย่างกัน
คนก็เป็นดาวรุ่งพร้อม
เลี่ยงเลี่ยงกัน
แต่ว่าเราหันไปทางพุ่นบ่ได้เด้อนั่น
ย่างเรียงสากให้เด้อพอ
อืม
โอ้ยเปิดไทยบางหัน
เดินตรงเลยจ้า
ติดอยู่บ่
ข่อยท้ายว่าหันสิว่าติด สากว่าติดสากเลย
ไปตัดเอา
จะไปตัดเอา
อืม ไปไปนำไปเบิ่งห้องอีพ่อ
ไอ้ที่ยังก่อน
พ่อเคยอยู่นำกันตั้งแต่ วงเก่าพี่น้องสิบกว่าปีแล้ว
พี่แอนสิบกว่าปีพี่น้อง แต่ว่าน้องสร้างเจ็ดปี
นี่อันนี้
อยู่นำกันสิบสิบสามปี
แกงพระเอกหน่อย
ไอ้ฮอดว่ามันยี่สิบปี <laughs> อยู่นำกันยี่สิบปี
ไอฮอตไอฮอตโอ้ย
นั่นน่ะอันนี้ก็ลูกคือกันเด้นี่อันนี้ก็ลูกอันนี้ก็ลูกพ่อหลอด
สองทศวรรษ แม่ลูกลูกเบิดนี่
มีแต่ลูกแต่เต้าโอ้ย
โอ้แม่ลูกลูกสาวโขกแล้วตัวนี้
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจัง
คุณพ่อคุณพ่อ
มาสิมาสอบรับจะได้จังสอบกระดอกกระไดมาก
ห้องดาวรุ่งอยู่ใส่บ่แม่นอยู่นี่บ่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ดาวรุ่งเด้นี่
ฮะ
ดาวลุ่ง
ดาวรุ่ง
เลี้ยวขวาสวัสดีครับผมโอ้ย
เป็น
ไปยังไงเลยเนี่ย
เป็นไรเราเป็นหยัง
เขามานวดเขามานวด
เลี้ยวขวาตรงนี้บ่ครับ
ขวา ขวาทางไหนเฮ้อ
พี่บอก
ขวาทางซ้าย
ขวาทางซ้าย
หัวทางซ้าย
แมน
ดาวลูกบ่เนี่ย
ดาว
ดาวลุ่ง
ดาวรุ่งครับดาวรุ่งดาวรุ่งดาว
รุ่ง
บุกซูเมมบ่
รุ่ง
ว้าว
บ่ทันปรุงดอกบ่หยดปานใด
ไก่แล้ว
บ่หยดมันนะ
ไปทางไหนครับไปทางไหนครับ
ทางไหนทางไหนทางไหน
ตรงไปเลยบ่หัวหัวครับ
นี่นี่นี่ทางนี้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 
หัวอีกพ่อพี่พี่พ่อห้องน้ำตัวนั้น
บ่พ่อ หัวทางซ้ายพ่อ
โอ้ยขวาทางซ้าย
ห้องใดเนาะห้องสองห้องสามนี่แหละ
ห้องสองห้องสองนี่ไงที่มันเปิดอยู่
ห้องสอง
โอ้ยนั่นบอกครับ
สามไม่ใช่หรอ
เส้นคุ้นๆเลยอ่ะ
คือยังคุณคุณคือยังเคยมานี่บ่พ่อ
ห้องสองห้องสามห้องสี่เนี่ย
นี่นี่นี่ห้องนี้ว่าง
โอ้ รีสอร์ทตอนนั้น
นี่นี่นี่อันนี้ว่าง
นี่เหรอ
นี่นี่ห้องนี้ล่ะนี่
โอ้มากหลายห้องจังสี่พี่น้อง
ป้าดก็ได้อยู่ห้อง
คุณคุณว่าสั้น
เอาของคนเลย
ของ
ไปเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้
ผู้ใดผู้ใดอยู่นี่
ยินต้อนรับเข้าสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ยังบ่รู้เด้พ่อ
เอาท่านไหนหูเลยครับ
เป็นบอกว่าดาว
อาจารย์นักดนตรีคือหรือบ่บ่ซุ่มนั่นซุ่มน้องเขาเจ้าย้ายย้ายออกไปอยู่หอ
เขาจะง่ายเลย
เออเพิ่นมานอนเล่นมั้งเพิ่นมานอนเล่นซื่อดอก
แม่น
โอ
หรืออาจจะอยู่คน้โอ้ยกว้างเติบ
ว้าเจ้าสินอนผู้เดียวมันสิแบนบ่ล่ะพ่อมันกว้างเลย
เอาหมู่มานอนนำ
ให้หนูนอนน้ำแน่
ให้หนูนอนนำ
ไม่ได้หรอก
เป็นหยัง
ไม่ได้เหรอ
เอ้ยบ่ได้เด้อ
ไม่ไว้ใจ
ว้าย
บ่ไว้
เดี๋ยวสิส่วนแม่ลุงมานอนเป็นหมู่
โอ้ย
ไม่รู้ฟ้า
ได้ทั้งใบบ่
ฮะ
ได้ทั้งใบ
ต้องไปเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วท้องใบเมื่อแล้ว
เจ้
ลอยหนีเมื่อ
เอาโอ้
นักดนตรีหรือเปล่า
อยู่ซื่อก็ลากหนีเมื่อ
ต้องไปร้อยหนี
ดนตรีหรือเปล่า
โอ้ย
เมื่อ
นักดนตรีหรือเปล่า
ต้องสีเมื่อยด้วยเนาะ
กันว่าแต่ก็ได้มาพ้อกันอีกคือเก่า
น่าจะพ่อน่าจะนักดนตรีนั่นแหละ
เป็นนักดนตรีจะนักดนตรี
ครับ
เอาพัดลมมีบ่
หรือเปล่า
มีโมอยู่มีโมอยู่
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวจังหา
พัดลมมีบ่
มีพัดลมบ่ล่ะพ่อ
เดี๋ยวยังหาเดี๋ยวยังหาบ่อยากหรอก
ว่าท่านมีพัดลม
เดี๋ยวหามาให้เดี๋ยวหามาให้
เดี๋ยวจัดหาเดี๋ยวคุณต่อเขาจัดหาให้
พัดลมบ่ทันมีพี่น้อง
มาใหม่มาใหม่เสียมาใหม่
พี่น้องคันคุณจัก
เนาะ
ป้าบอยู่หลังเวที
อยู่ แต่สิฮู้จักเนาะเนาะ
แม่น
เราอยู่เรามาจากศิลปินคนไทย
แล้วแล้วก็ แล้วก็อันโด่งดังในอันอันนี้อยู่
โด่งดังอยู่ผู้ไทยครับพี่น้อง
คุณพ่อเนาะ
โด่งดังใน
คุณพ่องัวโศก
เมื่อส
โอโซ
คุณพ่องัวโศก
ปาด
ว่าใครเป็นใครเป็นเนาะใครเป็นเนาะไปรับเนาะเวทีอยู่สี่ห้องอยู่สี่นางภาคของพี่เลยเนาะ
คัน แม่
มาก็สิหายห่วงเด้เนาะมาฮอดก็มาพ้อลูกเต้าเนาะบ่ได้ไปหาลูกเต้าใหม่ยาก
บ่ต้องเหงาเนาะลูกเต้าหลาย
ลูกเต้าเต็มอาญะ
มันเป็นความ
คือจังบ่ได้ไปไสนี่ติ
ที่ยังไม่ได้ไปใส่มันเป็นความประทับใจมาก
เออ คือจังว่าคือจังอยู่หม่องเก่าอยู่ว่าเศร้า
ใช่
พุ่นซุม
ตอนนู้นอย่างหัวครับ
พี่ปอพี่ก้ากับลูกเต้าคือเก่าแม่นมีแต่ลูกแต่เต้า
แม่น คือจังย้อนลบไปย้อนลบไปจักสามสิบกว่าปีเนาะ
ทำไมแต่กี่
คือย้อนไปไกลแท้
แม่น
มันคือย้อนไปไกลแต่หนู
อันนี้พ่อแก
อุ้ย
คือยังบอกคือตู้ห้องประกันเขาแง่งเลยเนาะ
ลาวงการมาก่อนหรืออะไร
ไม่ครับ
ไม่ก็
กับว่าลา
จะมาปีหนึ่งเพิ่งจะละลงแล้วก็มา
กับว่าลา
แม่น
ครับ
เออ
แต่แบบมากความสามารถ
เอาขอบคุณพ่อหลอดหลายๆ
เยอะนะ
ขอบคุณตลอดครับ
ครับผมขอบคุณ
นี่แหละมัก
โอ้ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาวน้อยเพชร
มาทายอีพ่อ
น้องเพชรบ้านแพง
บ้านแพง
ครับ
เห็นอยู่ไกลผมจำได้เลยได้ดีใจฝ้าวแล่นไปเลย
ขอบคุณลูกเต้าทุกทุกคนที่ให้กำลังใจที่ให้การต้อนรับพ่อเป็นอย่างดีขอบคุณคุณช้างคุณแอร์คุณฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับขอบคุณลูกเต้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ครับเอาเอาเอาเป็นกำลังใจเข้าสั่งสรรค์ซอยกันสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่แฟนๆต้องการเราคัดไปจัดไป
เนี่ย
เห็นบอแต่ขนาดเว้าซ้ำนี่กับซ้ำนี่
เออ
นี่เป็นโอ้ยเนาะ
โอ้
ขอขอเกินจะจะประโยคนะครับประโยคหนึ่ง
<laughs>
ประโยค
ประโยคปิดท้าย
ประโยคปิดท้าย
ประโยคเปิดตัวประโยคเปิดตัวก็ได้ปิดคลิป
ปิดคลิปบ่
ประโยคเราไว้ปิดปิก
ปิดคลิปกว่าจะปิดคลิป
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
นี
เออ่
ช้างจักรพันธ์
หนึ่ง
ฮอดดี้ทวีศักดิ์
นี่
แอน แอนยังพอ
เพชรบ้านแพง
เหมือนแอนอรดีนี่ดิ
แอนเพชรบ้านแพง
เอ้
นี่
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้
ย
ความอุปการะความเมตตากับพวกเราสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณและสวัสดีคร
น
โอ้ขอับคุณครั
บ
ะขอบคุณอีพ่อคือกันค่ะเอาให้อีพ่อจัดของพี่น้อง
บ เออครับ
สาธุนี่แหละต้องการ
ไปพอจัดของ
เดี๋ยวลูกเต้าหาหันเบิ่งแย่งพัดลมมามามาให้
พัดลม
โอ้
พ่ออันพ่อพ่อมีอันแนวนอนแนวหยังอยู่บ่
ผมพอมาอยู่
ผ้าห่มมาอยู่แต่ว่าอันแนวอันที่นอนที่นอนสาจังสิบ่ทันน่ะ
สาดเสิร์ชเด้
ศาสตร์ก็ท่านมีเลย
มีเนาะ
สาดบ่มี
ศาสตร์ก็ท่านมี
โอ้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 โอเคโอเค
ผ้าห่ม สาดบ่ทันมี
เดี๋ยวตรวจตรวจสอบดูก่อน
พัดลมปลั๊ก
เปิดออกไปโลดพ่อมันจังเย็น
ปลั๊กไฟนำเนาะปลั๊ก
เอาเป็นมันเป็นห้องน้ำดี
บ่พุ่นพ่อห้องน้ำอยู่ทางพุ่น
ห้องน้ำอยู่
โอ้ยมองสูบยาตัวนี่
แม่นค่ะเปิดออกไปก็เย็นช่วยโลดละนั่น
มีสาอนุดาตสีอันเขียว
โอ้ยมีหอดสา
สาสีเขียว
น่าเห็นว่าเปิดออกก็เย็น
สาอนุดาตเขียวมรกต
อ้าวเย็นเข้ามาเลยพอลมมันมาทางหลัง
ดีมากเลยดีมากเลย
อ้าวเย็นเย็นอ้าวดีใจอีพ่อเห็นมาอยู่น้ำกันก็ดีใจได้ยินข่าวตั้งแต่มื้อพุ่นละก็เลยแบบอุ้ยดีใจเด้อพ่อหลอด
แม่น บ่ผมบ่รู้
จ้างบ่ฮู้บ่
จ้างบ่รู้
พี่แอนฮู้เพราะว่าอัน
มีมื้อวาน เอฟ ซี มาอันเม้นในอันโพสต์ พ่อหลอดมาอยู่สาวน้อยติ
อืม
ก็เลยว่าหลอดใดครับ
หลอดได้ครับเอาบ่ฮู้คือกันเนาะ
<laughs> เออบ่รู้ไงบ่รู้พ่อหลอดอั่นผู้ไทยนั่นแหมเอ้าบ่ครับก็เลยว่าจั่งซี้ อีหลีติก็แต่ว่าก็เห็นบอสโพสต์อยู่ว่าไม่คาดไม่ฝันไม่คิดว่าเพิ่นจะมาตลกท่านนี้ว่าซั่นก็คือ
อืม
เออ
สิแม่น
ไม่คิดไม่ฝัน
ก็คือสิสิแม่นพ่อหลอดนั่นล่ะแต่ว่าผมก็ว่าผมบ่ทันเห็นเพิ่นมื้อวานน่ะบ่ทันเห็นกันก็เลยว่าจั่งซี้ครับเมื่อวาน
ไม่ว่าคิดว่าฟัง อ่าโอเคเดี๋ยวให้พ่อจัดของเดี๋ยวแอนล่าไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะคะ